แค่ต้องการลืมความทรงจำที่
สนับสนุนโดย Coffee Farm
คุณครับ นี่เลิกงานยังอ่ะ เดี๋ยวเราไปแวะรับเค้กก่อนนะ ให้เราไปรับปะ
รับเค้ก
ก็เค้กไง นี่คุณไม่ได้ลืมใช่ปะ
ไม่ได้ลืม งั้นเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเลย คุณจะได้ไม่ต้องวนมา
อืมงั้นโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เออ กูรู้แล้ว ว่าแต่มึงเหอะ หัดทำเองบ้าง ไม่ใช่พึ่งแค่กู
คือกูทำไม่ได้ไง กูเลยอยากให้มึงสอนอ่ะ
อ่าก็ได้
งั้นเดี๋ยวกูไปหามึงนะ
โอเค โอเค เจอกัน
โอเค เจอกันมึง
ไอ้นี่นี่มันคออ่อนเหมือนเดิมเลยเนาะ
คงทำงานเหนื่อยแหละ
อืม แต่ว่ามันเป็นคนเก่งนะ อายุแค่นี้เองอะแล้วประสบความสำเร็จแล้ว
ใครได้เป็นแฟนนี่โคตรโชคดีเลยเนาะ
โชคดีไงวะ
ก็โชคดีที่ได้เป็นแฟนไง ภูมิใจน่าดูเลย
ก็จริง เป็นกูถ้าได้มันเป็นแฟน ภูมิใจชิบหายเลย ทำงานอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านดีกว่า ไม่ต้องทำงานตีพุง
แล้วมึงอะ งานไงบ้างวะ ว่ามึงออกมาช่วยพาทิตย์มันทำงานดีกว่าปะ
เฮ้ ถามกันได้ไงวะ เพื่อนนะเว้ย แต่ถ้าเป็นกูอ่ะ อืม กูทำไม่ได้ว่ะ เลือกอยู่บ้านดีกว่า
เอ้ยนี่พวกมึงพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย มันเป็นเรื่องของมันสองคนไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับพวกมึงเลย
อะไรวะก็แซวกันตามภาษาเพื่อนปะ
เออนั่นดิ แซวนิดแซวหน่อยธนาไม่เดือดร้อนเท่ามึงเลยเดือดร้อนอะไรเนี่ย
เออแล้วกูผิดเหรอ
โอ้ อะไรวะ
โอ๊ย
แล้วกูถามหน่อย มันเป็นเรื่องของกูสองคนเนี่ย ไม่เดือดร้อนอะไรพวกมึงวะ
ใจเย็นนะ เพื่อนเขาแค่เมาเปล่าวะ
พอเมาแล้วจะปากหมาพูดอะไรใส่กูก็ได้งั้นเหรอ
ธนา มึงใจเย็นก่อนดิ
เอาจริงๆแล้วอ่ะ กู แค่พูดตามที่เห็นเปล่าวะ ตรงนี้มีใครเกาะแฟนแดกมั้ง
มึงเงียบไปเลย
มึงใจเย็นก่อน มึงก็พอได้แล้ว
มึงไม่ต้องมาสะกิดกูกูถามจริงเหอะ ทำไมกูจะพูดไม่ได้ เพื่อนๆรู้ทุกคนในนี้รู้หมดอะ ว่าแม่งเกาะแฟนแดกคอนโดที่แม่งอยู่อีก กูถามจริงเลยนะ มีอะไรเป็นของมึงเองบ้าง
เอ้า มึงจะไปไหนกันอ่ะ
กลับไป
นี่พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย เมาแล้วคิดจะพูดอะไรก็พูดหรอ
หลบหน้ากูเหรอ
ใครหลบ กูหาของ
ไหนอะของมึงเจอปะ
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วย
กินดึกๆระวังอ้วนนะเว้ย
พูดแล้วไง มีคนมาชอบกูแล้วกัน
กินอะไรอะ
ป้าครับเอาแบบนี้ถ้วยหนึ่งครับ
มึงสั่งตามกูทำไมเนี่ย
เอ้าทำไมอะ จะได้มีคนมาชอบกูบ้างไง ไม่ได้อะ ขอบคุณครับ
อืม เอาไปกินอีกดิ
เอาเลย
เออจะได้มีคนชอบเยอะๆ
คุณครับ ถึงบ้านแล้ว คุณครับ ตื่นขึ้นไปนอนต่อข้างบนไป
เราตื่นแล้วครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ คุณอะ ไหวปะ
ไหวดิ เราแทบไม่ได้กินเลยนะ
เราไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น เราหมายถึงคุณอะ แบกเราไหวปะ
ไหวดิ คุณ
หืม
มีอะไรไหม
ตรงนี้เนี่ยนะ แปลกๆนะคุณเนี่ย
แปลกยังไงอะ
ก็ปกติอะ ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ย ไปทำอะไรมา
เปล่าซะหน่อย แค่อยากลองดูอะ
มึงว่าร้านนั้นจะรอดเปล่าวะ
ไม่รู้ดิ แต่มีกูคนนึงแหละที่จะไม่กลับไปกินอ่ะ
แล้วทำไมมึงไม่บอกกูว่ามันไม่อร่อย
ก็มึงเล่นเดินมาแล้วมึงก็หันหน้าไปสั่ง กูก็ไม่อยากขัดไง
ก็มึงบอกกูว่า กินแล้วจะมีคนมาชอบ
แล้วมึงก็เชื่อ อยากมีคนมาชอบขนาดนั้นเลย
เปล่า ว่าแต่มึงเหอะ ทำไมมั่นใจวะว่าจะมีคนมาชอบอะ
กูก็พูดไปงั้นแหละ คนแบบกูจะมีใครมาชอบ
เลี้ยว เป็นไรวะนิ่งไป
มึงไม่
เห็นผีเหรอ นี่มึงอยู่คนเดียวเหรอ
กูอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงเหงาไหมอ่ะ
นี่ยังไม่เลิกกินอาหารสำเร็จรูปอีกเหรอ
มึงก็มาทำให้กูกินดิถ้านามันคงดีใจแย่เลยนะมีแฟนทำอาหารให้กินทุกวันเลย
โอ๊ย
เลี้ยว
เป็นห่วงกูอะดิ
พี่สักมวนไหม
มึงเป็นเด็กไงเนี่ยมาชวนสูบอ่ะ
ลืมทุกสิ่ง ต่อให้ฝืนก็คงต้องลืมไม่ไหว ลืมทุกอย่างพอได้แล้ว แล้ว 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 ลืมได้ไหม แค่ต้องการลืมความทรงจำที่ยังกอดไว้ ลืมภาพเธอออกไปจากใจ ขอลืมเสียที แค่ต้องการลืมฉันต้องจำอีกนานแค่ไหน เหมือนคำสาปให้ลืมเธอคนสุดท้าย ขอลืมเธอได้ไหมแค่อยากลืม